มาดูฉากแปลงร่างของตัวละคร Musa จาก Winx Club เวอร์ชันใหม่กันดีกว่าค่ะ หา มีความแบบเป็นโน้ตดนตรี เก๋อะใส่หูฟังด้วย อ่ามีความเอาเส้นดนตรีมาดีดเป็นกีตาร์ว่ะ สวยอ่ะ เฮ้ย Musa เวอร์ชันนี้ดูดูแซบนะ ไม่น่าจะได้เป็น introvert แล้วเวอร์ชันเนี้ย น่าจะดูมีความแบบกล้าแสดงออกมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้นด้วยสีหน้าแววตา อืม บอกลา Musa คนขี้อายของทุกๆคนได้เลย เพราะเวอร์ชันเนี้ยเธอมีความกล้ามากขึ้นแน่นอน ด้วยความที่เธอเป็นอ่า fairy แห่งเสียงดนตรีเนาะ มันก็ต้องให้มันสอดคล้องกับเสียงเพลงอะไรต่างๆด้วย ซึ่งเห็นปะในฉากแปลงร่างของเธอเนี่ยมันจะมีฉากเต้นฉากแสดงออกแล้วก็สีหน้าของเธอเนี่ยจะดูมั่นใจมากๆ เลยค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าในเวอร์ชันเนี้ย Musa จะถูกปรับบทใหม่ ให้มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นอย่างแน่นอนอ่าเธออาจจะเป็นอ่าหัวหน้าชมรมดนตรีก็ได้นะว่าไป และใครที่เคยบอกว่า Musa เนี่ยผมมันหนูแทะเนี่ยถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ น่ารักออกอย่าไปว่าชี และแม่ Musa ล่ะคะ คิดยังไงบ้างกับดีไซน์ใหม่ของ Musa และ character ใหม่ๆ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน และพบกัน Winx Club เวอร์ชัน reboot ทาง Netflix ฤดูใบไม้ร่วงนี้